สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการ FIFA Targrean Special นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะก็จะเป็นการเปิดแพ็คนะฮะของ FIFA สิบห้า นะฮะ ก็พักมั่งจาก FIFA ออนไลน์สามนะฮะเจ๊งมาเยอะนะฮะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ FIFA สิบห้า นะฮะมันก็มีโหมดโหมดหนึ่งชื่อโหมด Ultimate Team นะฮะถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือคล้ายๆกับ FIFA ออนไลน์สามนะฮะ ตั้งต้นมามันก็จะมีทีมมาให้เราทีมหนึ่งเพื่อที่จะออนไลน์ไปสู้กับทีมคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้น และนี่คือทีมที่มันให้ผมมาครับ เนี่ย โอ้โหแบบ กากมากเขาเรียกสั้นๆว่ากากแบบ กากสุดๆไม่มีใครที่ผมรู้จักเลยนะฮะ ไม่มีเลยก็ ทีมแบบนี้สู้ใครไม่ได้แน่เราก็จะไป เปิดแพ็กกันเพราะมีความกากอยู่ที่ไหนย่อมมีความลงย่อมมีการลงทุนอยู่ที่นั่นนะฮะ เรามาลุยกันเลยนี่ อี เอ นะฮะมันก็ได้ปล่อยแพ็คออกมาใหม่นะเป็น Jumbo Premium Gold Pack นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน Gold หรือสามร้อย FIFA Point นะฮะก็มีด้วยกันสิบแพ็คผมจะเปิดหมดเลยสิบแพ็ค ก็มันไม่เหมือนตรงที่ FIFA Online สามตรงที่ มันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า FIFA Online สามมันซื้อแบบใช้เงินจริงใช้เงินอะไรได้แต่นี่มันใช้เงินในเกมได้แต่นี่เงินในเกมผมไม่มีไง แพ็คแรก มา วับ วีเซล วีเซลโอ้โหอาโฟทรงผมมึง ยังทรงผมมึงแย่มากครับ แต่ผมเอาครับมาเอาเอา นี่อะไรเอาละแพ็คที่สอง ลุย ดาบิดอาราบาขอเจ๋งๆมา มา มา โอ้โหเหี้ย ดาวิเดซันตอน โอ้โหเหี้ยหน้าเดวิดเบคแฮมนี่มันลูกเดวิดเบคแฮมหรือเปล่า โอ้ยห่วยครับแพ็คนี้ห่วยห่วยแตก ต่อไปแพ็คที่สาม โหยไม่ไหวนะถ้าเจ๊งอ่ะ เจ็บนะฮะ แพ็คที่สาม มา หุย เอาเป็นโลเอาเป็นรัวโอ้ยเหี้ยแลเพียบเลยแต่ตัวกากทั้งนั้นเลยอ่ะ เหี้ยแลเพียบเลย เอาเป็นโลเอาเป็นรัว อารันโก้ไม่เอาโอ้ยเหี้ยมันเป็นปีกขวามึงเล่นปีกไอ้ปีกซ้ายเป็นปีกซ้ายนะแต่ความเร็วห้าสิบเจ็ด อือหือไอ้เหี้ย วิ่งหรือเดิน แพ็คที่สี่ ดาบิดอาราบาอีกแล้ว ขอแลหน่อย มา โรนัลโด แม็กซิม ไอสัตว์ ชื่ออย่างกับหนังสือปลุกใจเสือป่า แม็กซิม เอ้ยแต่พอเล่นใช้ได้นะพอใช้ได้ดู status แล้ว เกลนจอห์นสันเด็กหงเอาครับเอา ไม่มีตอนนี้ไม่ผมไม่มีนักเตะต้องการนักเตะอะไรก็ได้อะ ที่มันดูเข้าท่าเข้าท่าหน่อยต่อไปแพ็คที่ห้านะฮะลุยเมสซี่แพ็คเมสซี่ แพ็คเมสซี่ต้องให้ของดีกูแน่ มา เมสซี่ อุ้ยเฮีย บัวเต็ง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ที่มันเควินพินบัวเต็งหรือเปล่าใช่ไหมผมไม่แน่ใจใช่ละ อีเลีย อีเลียมเฮ้ยโอ้โหความเร็วเก้าสิบเอ็ด ยิงหกสิบสอง โอ้ยความเร็วเก้าสิบเอ็ดนี่เอาแล้วเอาแล้วสุดยอดสุดยอด เฮ้ยมีราฟาเอลด้วยว่ะกาก ไม่ค่อยได้ตัวอะไรเลยว่ะยังไม่ค่อยได้ตัวอะไรเจ๋งๆเลยนะ มา เดลเอเดนอาซา ลุย เอเดนอาซา อุ้ยเบียบินี่อุ้ยนี่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยความเร็วเก้าสิบหกครับผมเลี้ยงบอลแปดสิบสอง สุดยอดตัวนี้สุดยอด ต่อไปแพ็คที่เจ็ด มา ใครวะข้ามเลย ลุย หุยเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยอะ เย็ดแม่เวทบาวไอสัตว์ เฮีย นี่ใครเนี่ยไอสัตว์มาร์คซักเคอร์เบิร์ก โอ้โหไอ้เฮียน่าเศร้ามาก แพ็คที่เจ็ด ดาบิดอาราบาอีกแล้ว มา อืม มา เฮ้ยมาโกโล โล มาโกโลวะ ก ผมเด็กผีด้วย ต่อไปอีกสองแพ็คนะฮะแพ็คที่เก้า ใช่ไหมเออตะกี้แพ็คที่แปดนี่แพ็คที่เก้าแล้วเอเดนอาซา มา เอเดนอาซาสิบไปยังไม่ได้ อีฟอร์มอะไรเลยอ่ะเบนเซม่า yes ติอาโก้เย็ดแม่ สุดยอด เบนเซม่า กับติอาโก้ครับผม แค่ มึงจะเป็นตัวจริงแน่ สุดยอดเลย ไปอยู่ในทีมกูซะติอาโก้ เอาละครับต่อไปแพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้าย ดาบิดอาลาบาอีกแล้ว มา เต็มที่ โอ้ โอ้เชี่ย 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 โอ้ยเชี่ย เว้ยแพ็คสุดท้าย อุ้ยเฮียสี่พันโกสัตว์ ไม่เอาขายแดกให้หมด โอเค สิบแพ็คนะฮะ ได้เป็นซิมม่ามา ราคาเท่าไหร่วะไปดูกันก่อน เย็ดแม่ yes เย็ดแม่โอ้ยตัวนึงประมาณหกเจ็ดหมื่นนะฮะ สุดยอดแพงแพงเพราะว่าเกมฟีฟ่าสิบห้านี่มันเพิ่งเปิดใหม่มันเพิ่งออก นักเตะในเกมนี่ดูเหมือนจะน้อยแต่แพงครับแต่ละหมื่นแต่ละหมื่นได้มานี่แพงมาก นี่ราคาหกหมื่นถือว่าสุดยอด เอาละครับก็จบกันมาแล้วนะสำหรับการเปิดแพ็คฟีฟ่าสิบห้านะฮะ ก็โอเค โอเคได้ได้เป็นซิมม่ามาตัวหนึ่งสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะมาคอสโลโฮอีกก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะสำหรับการ วัดดวงเปลี่ยนมาฟีฟ่าสิบห้ามั่งแล้วเงินที่ผมได้มานี่สามหมื่น coin นะฮะ ไม่นับกับพวกที่ผมเปิดได้มานะผมก็กวาดทิ้งเรียบไปพวกกากากวาดทิ้งเรียบ quick sell เรียบร้อยเพราะผมจะเอาเงินสามหมื่นเนี่ยไปสร้างทีมแล้วก็จะเอาทีมมาเนี่ยเล่นใน Ultimate Team นะแล้วก็จะมีวิดีโอให้ได้รับชมด้วยเป็นการ เล่น Ultimate Team รอชมดูแล้วนะฮะว่าจะเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมไปพบปะผู้เล่นคนอื่นๆได้นะครับที่เพจฟีฟ่าท้าเกรียนด้านล่างเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ